ตอน
ตอน รอด
ตั้งใจ
ตั้งไหว้
นะ
อ๋อตอนรอด
ทุกคน
คน
พญา เต่า
เต๋า
ขยับเต่า
เต่าพญาเต่า
พญา
พญา
งู
งู
มา
มา
เจริญ
มาสถิต
มาสถิต
ไล่
สิ่ง
สิ่ง
ชั่ว
ชั่วร้ายสิ่งไม่ดี
เที่ยงเที่ยง คอย ให้ มงคล อยู่ ก่อน รอด
พรม
พรมน้ำ
น้ำ
มนต์
มนต์
ที่หัว ก็เอาจุกน้ำมนต์ไปตั้งใกล้ๆตรงที่จะรอดเลยแล้วก็ รอ
เสร็จ
อี
กับ
กับฟ้า รอเสร็จกลับเลย
ต้องทำ
ต้องทำระหว่างตอนนั้นเลย
ต้องทำก่อน เพราะว่าวางแผนไว้แล้วว่าต้องทำให้ทำก่อนว่าคนมา
ทำจน ก่อนเสร็จเลย
แสดงว่า
กรรม
กำยาน ธูป อย่าขาดจุดตลอดทั้งงานใช่ไหมฮะ
เนี่ย
กำยานนี่ใส่เตากำยานเล็กๆหรือว่าใส่ใหญ่ๆไปเลย
เอาใหญ่
มี
ใจ
มีอันใหญ่
อยู่พี่
ได้หมด
มีมันมีใหญ่
มี ไม่จานเผาอยู่
แต่ขอให้
อัน
อ๋อ
ต่อเนื่อง
ใหญ่เลย
ยาวๆไปเลย
ใหญ่ๆมีหน่อยไม่เคยเห็นอยู่
มี
เป็นไม้ก็ได้ผงก็ได้แล้วแต่
ได้หมด
ขอให้
หอม
หอม
เอาให้หอมทั้งงานเลย หอมฉุย
น่าจะหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วครับอากง
ทำตรง น่าจะ
ของ ไหว้ ใด จะ ถวาย อย่า ขัด
โอ้
ใครอยากถวายอะไรก็ได้แล้วแต่
อย่าขัด
อ๋อให้มาไหว้
ทอ
เจ
ได้เลย
ทอพี่
เจ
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 โอเค
เจ
เจ อากาศไปเจ
ผลไม้
ผลไม้
ผลไม้ดีที่สุด
เจผลไม้
อย่าขัด
อย่าขัด
ค่ะ
ผลไม้ยังไม่สด
อี ตั้งใจมา
รับ
รับ มาให้
ให้
ให้
พร
พร
นานนาน ลง จาก เขา ห้า
ลงจาก เทือกเขา
บูตัง
บูตึง
เหรอ
บูตึง
บูตึง
บูตึงเหรอโอ้ท่านอยู่เขาบู
บูตึงอ่ะอยู่
บูตังซาน
ตึง อากงครับขอเรียนถามเป็นความรู้คืออากง ไต่อะไร
ตัวเราเอี้ยตัวเอี้ย
เนี่ยตัวเราเอียะเนี่ยทำไมบารมีท่าน ใหญ่มหาศาลเหลือเกินครับอากง คือ
เป็น ราชา
ราชา
แห่ง ดวงดาว
โอ้ดวงดาว
ดาวเหนือเลยครับใหญ่ที่สุด
ราชาดวงดาว
ใหญ่ที่สุดใน
เลย
ใหญ่สุดเลยเหรอโอ้
ดวงดาว
บารมี
บารมี
ดี มาก นัก
นะอืม
นัก
อืม อย่างนี้ถ้าเกิดใครมานี่ถือเป็นวาสนาเลยเนาะ ที่ได้มาร่วม
ใช่ใช่
อืม
อี ไม่ ลง
ลง
จาก
จากเขา
เขา นาน
นานแล้ว
นัก
โอ้นานนัก
อี อยู่
อยู่
แต่ ใน
ใน
วิหาร
วิหาร
ทอง
โอ้สาธุ
อ๋อโอ้ย
ฟ้า ขอ
ขอ
ก็
ไม่ ขึ้น
โอ้
ดิน
ดิน
ขอ
ขอ
ก็ไม่
ไม่
ลง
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 วันนี้
นี้
มา
มา
เพราะ ถ้า
ว่า
นิมนต์
โอ้
มา
ขอบพระคุณนะคุณ
โปรด พวก
พวก
หั
หัว
หัว
วเสียม
หัวเขียว
หัว
หัวเคียวหัวเคียว
หัวเคี้ยว
หัวเขียว
หัวเคี้ยว
หัวเคียว
หัวเคี้ยว
ที่
อืม
ทิ้ง
ทิ้งพ่อ
บ้าน มา
มาโอ้
ไทกบ
ให้กอดโอ้ให้
ไทยกบ เนี่ยที่พวก
อ๋อมาโปรดหัวเคียว
โอ้มาปวดลูกหลานคุณอะไร
อี เลยมา
อากงครับมีผมเคยไป วิหารทองคำ
อืม
บูตึงมั้งสมัยก่อนนะถ้าจำไม่ผิดอะ วิหารทอง
อี บอกว่า
จำ
จำได้ ไม่
เคยไป
ไม่เคยไปใช่ไหม
<laughs>
แสดงว่าเดี๋ยวเราจะต้องไป
ไปผิดที่
ที่มีนกกระเรียน
แปลว่าเฮียไปผิดที่
ไป
ทองคำ
สิ
ผมเคยไปตรงนี้อากง
ไป ปัก
ไปปักธูป
อืม
ฟ้า โอ้สวยมากเลยครับ
ไป
ไป
เสี่ยง
เสี่ยง ตาย <laughs> โอ้แต่สูงครับภาพเขาถ่ายลงมาสวยมีนกกระเรียนคู่ด้วย
อากงผมเคยไปตรงเนี้ยไม่ใช่ไหมไม่อ๋ออันนี้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ มันจะมีนกกระเรียนคู่
อากงเฮียบอกว่ารอตัวระยะเสร็จแล้วเฮียจะไปเที่ยวหนูก็เลยบอกว่าเฮียรอก่อน
ไม่ใช่ใช่ไหมครับ โอ้ย
กัน
ไป
ไป
บูตึง
บูตึง
ใช่ป่ะอากงบอกให้ไปบูตึง
โอ้ตึง
อี บอกไม่ให้ว่าไปไหนอ่ะอากง
ฮะ
ขลัง
ขัง
ขลังสุดโอ
สุด
ไป้บูตึงอ่ะ
ขลังสุดเลย
ไต่เตียใช่ไหมครับ ไต่เตียครับทีนี้เนี่ยวันนั้นเนี่ยผมว่าจะสละธงของเพียงเทียงที่ของบูตังจริงๆเนี่ยมาให้คนทำบุญกับที่นี่แล้วก็จะเอาธงของตัวละเอียให้เขาไป
ได้
เอาสิ
เอาสิ
ครับเพราะว่าผมมีจากคนที่เขานั่นเขามาให้ผม
นิวไปเอาอาเจียนอาแปะมาหน่อยจะให้อาม้วน
เอาสิ
ครับก็เลยบอกไต่เตียบอกว่าข้าวสาร
เอาเยอะ
ใคร
องค์หนึ่งให้อากงเลือกให้อาม้วนหน่อย
มี องค์ อี
นะ
นะ
เอามาให้อีเสก เดี๋ยวผมจะเอาธงผมมาด้วยแล้วก็ให้ทำบุญก็ทำไป
เดี๋ยวเสียใจ
คือของตัวเองอะอยู่กับเรามันไม่มีอันนั้นมาก
อีขลัง
มีองค์หนึ่งอากง
ก็เอา
เอามาให้อี
เป่า
เป่าเสก
เสก
27ใช่ไหมคะ
อี
ใช่
สัญญา ว่า
ถ้า
ถ้า
มา วาง
ว่าง วางไว้
จะ เหยียบ ให้ หมด ทุก ชิ้น
อากงครับเห็งอิ่วอางวนเนี่ยเขาทำบุญ เสา
เสาวิหาร
เผาวิหารก็เลยบอกว่าก็จะได้อาเจ็ดอาแปะหนึ่งองค์บูชาชิกชิกชิกอากงเลือก ให้อางวนองค์นี้ครับผม แล้วของคน อื่น
เขาไม่เห็นว่ายังไม่เห็นว่า
เขาไม่รู้
อันนี้ตัวเราเยเขียนให้ลูกศิษย์ตั้งหลายสิบปีแล้ว
ดี
ดี
ยังใช้ได้ดีอยู่ครับผมเพราะว่าท่านกำชับไว้
ได้
ได้
ว่าให้ใส่ไว้เงินไม่ขาดมือ
ของอี
ครับ
ขลัง นะ
หลายสิบปีแล้ว
มา
เบา
เบาๆยัง แรง
แรง
กว่า พวกข้า มาก
มา
มากมากเลย
มา เต็มเต็ม
อากงเจิมให้อางวนมาเป็นมงคลใช่ไหม
บูซา
บูชา
บูชา
เขาโอนเงินมาแล้วชิกชิกชิก สาธุอากง
อย่า พลาดนะ
พลาดนะ
อีก พันปี ไม่รู้จะ ลงมา ไหม
กง พันปีซากิมก็
ไม่ งั้น ก็
ต้องไป
ไป
หาอี
บูตึง
เอง
เอง
โอ้ไปบูตึง ไปหาที่บูตึง
อารามบูตึงเลยนะครับ
อารามบูตึงไปหาที่อารามบูตึง
วิหาร
ทอง
ทอง
ทองคำ
คำ
คำ
ไปเที่ยววิหารทองคำไหมเปิดประเทศจีน
โอ้อยากไปอยู่เฮีย
เอาอากงได้ยินว่าประเทศจีนเขากำลังจะเปิดประเทศแล้วนี่เห็นเขามี
ไป
ไป
ไป เที่ยว
ไป หา ข้า
รูป
ขอ
ผา
ข้า
ผาลูกข้า
รูปค่า
ผงทู
ผงทูบ
สู้
ข้า
มาออกของรูปค่ามา
มา ด้วย
ครับเดี๋ยวจะชวนใครไปอ่ะจะได้
ชวนหนูไปด้วยไง
เออชวนอีไป
<laughs>
นะไปด้วย
เนี่ยผมกำลังหาวิธีชวนเมียไปอยู่เหมือนกัน
อากงว่า
อ่า
ว่าจะ
วางแผนจะพาเมียไปวิหารเนี่ย
ชี
สี่อัน ใช้คำเจโจ้พี่
<laughs>
ไป
ไป
<laughs>
ว่า
ไหว้ หลุม
หลุม
ศพ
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 อาจารย์
อาจารย์
ข้า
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 โอ้ที่อ่าน
อ๋อที่ซีอาน
ไปนะ
ไปนะ
ครับครับเดี๋ยว
นะ
ชวนคณะก่อน
อยากไปทุกที่เลยนะ
อากงคะว่าจะไปก่อนฉลองวิหารเพราะว่าจะไปเชิญผงธูปมาจริงๆ
โอ
โอ้
ก่อนจะฉลองวิหาร
ห้า
อยากไปจังเลย
ไป
โอ้ยแป๊บเดียวเฮีย
ไปก่อนก็ได้
2-3 ปีแป๊บเดียว
ไม่ก่อนฉลอง
ก่อน
ก่อนฉลอง
ใช
ฉลอง
่ค่ะก่อนฉลอง
ใช่สร้างศาลเสร็จแล้วก็เตรียมตัวไป
โอ้สร้างศาลเสร็จ
โอ้โห
แป๊บเดียวเฮีย
งานอีกเยอะ
เลย
เลย
อยากบอก
ให้ ทุกคน มา
ซา
ด้วย
ซากัว เซียวซี ซา
สำคัญ
สำคัญซากัวจีซาต่อไปซากัวจีซาเราจะต้องมีพิธี ไม่ต้องไม่ต้อง
อี ลงมา
จากเขา
จากเขา
ตอน แรก
ได้
ข้าไปหา
หา
ทุกคนว่า
นึกว่า
นึก
อี จะ
แค่ ตั้ง
ตั้งจิต
จิต ส่งมา
ส่งมา
ส่งมาโอ้
อี บอกว่า ไป โปรด
โปรด
โอ้
พวก ต่าง
ต่างแดน
หัวเขี้ยว
หน่อยนะ
นะ
ไปจากพวกหัวเขี้ยว
อี จึงมา มี อะไร
แปลก
อย่า
ทัก
ทัก
ครับผม แสดงว่าลูกศิษย์ที่เมืองเลยนี่มีบุญปัจจัยสัมพันธ์กับพระองค์ท่านมากๆเลยนะครับผม
มี
มีสิ
สิ
โอ้สุดยอด ไม่ธรรมดาเลยเนาะ
เนื้อนาบุญ
อี ดี
ดีใจ
ใจ หล่อรูป
ลูก
อี
ครับผม
เก่งกี่รูปเทียงเทียงเสียง
ไป
ไปละ
ครับ
อาจารย์ครับผมเตรียมรถตู้ครับ
เออเจิมรถตู้ให้อีหน่อย
รถตู้อัน
อีอุตส่าห์เอารถมาวันนี้รถทะเบียนใหม่
จะเอามาช่วยคนอาจารย์
เดี๋ยวผมเอาเลยอันนี้ก็ได้ครับ
เอาไป